แม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้เรื่องเนี้ยเนี่ยเราอย่าไปอ่อนข้อต่อมันนี่ต้องให้ถึงมือแม่ตลอดเลยเหรอฮะเดี๋ยวให้ดูแม่เป็นตัวอย่างนะแม่มาดูแม่แม่ไม่ต้องพูดหรอกนี่เดี๋ยวใช้มือนี่เดี๋ยวตบให้หน้าหงายเลย
คุณครับ เฮ้ย อ่ะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้ไม่มีอะไรค่ะโอเคโอ้โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นนะคะ
นี่เขามาขนาดนั้นแล้วจะยืนนิ่งทำไมเรา
โห สวยจัดเลยอ่ะ
สวยเนี่ยสวยจัดก็ต้องจัดสวยสิ
สวย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไอเบล
ไป
ต่อหน้าผู้หญิงมึงรักษาภาพพลรถกูหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกเขามาขนาดนี้เข้าไปก่อน
คุณครับ
ไป
เบล
โถ่เอ้ย
ฉันไม่ติดใจเขาหรอกฉันติดใจเธอ
ฉันแค่ดันเธอเข้าไป
เธอมาข้างหลังฉันนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คุณครับ ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วย
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าอาจจะมาปลุกปั้มคุณ แต่ถ้าเป็นผมนะ คุณสวยขนาดนี้ผมก็ปั้มนะ
จริงเหรออุ้ยตายแล้วอุ้ยชมขนาดนี้กินหอยทอดไหมล่ะจะเลี้ยง
จริง โอ้โห
ไอ้ร้านคุณล่ะฮะ
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะฮะ
หอยใหญ่ไข่ร้อน
อืม
ผมไม่กล้ากินหรอกครับ
ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็หอยใหญ่อะกินได้
อ่า
แต่ผมกลัวกินไปแล้วไข่จะร้อนนะฮะ
โอ๊ย
เฮ้ย
แหมทำเป็นพูด
ก็บอกอะไรหอยใหญ่ไข่ร้อน
ชื่อร้านเขา
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ใครจะไปเหมือนครีมมึงล่ะ
ทำไมอ่ะ
ครีมมาทาตัวนะขาวยันหนุ่มผม
อย่าไปว่าเขาให้หาร้านของเขาอะอร่อย
ก็ พอดีคนมีอายุทานนะฮะ
ร้านเขาสุดยอด หอยขนาดนี้
หอย
เท่าหน้าผมเลยเหรอฮะ
เท่านั้น
นี่เท่านี้นี่หอยไอหอยนางรมน่ะ
เท่านี้
คุณไม่ใช่คนดี
แหมแสดงว่าชอบกินหอยใช่ไหม
ผมไม่ค่อยถนัดครับ
แหมคุณเนอะ
ไม่ทราบว่าคุณนะชื่ออะไร
ตามชื่อเหรอคะ
ครับผม
คือฉันเองอะชื่อว่าเดียนเองหนอสอ นางสาวแรม
ฮะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่ออะไรอีกเที่ยวครับ
เดียนเองหนอสอ นางสาว แรม
รูปร่างก็สวยทำไมชื่ออีเพม
เฮ้ย มึงอะหูดีเลย
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ก็บอกสิ
เขาชื่ออะไรนะฮะ เดือนแรมใช่ไหม เออเขาชื่อเดือนแรม
เดินแรมค่ะ
ไม่รู้บอกแดมแดมแดมจะไปรู้ไหมล่ะ
นี่มันจริตจ้านเขาเออส่วนผม
คนมากไอ้เจอแรมแรม ใช่ค่ะ
ชื่อเฉลิมรัตน์นะครับ
ชื่อฉลามรัตน์เหรอคะตายแล้วฉันว่าชื่อน่ะมันยาวไปอ่ะขอเรียกสั้นๆได้ไหม
ครับผม เรียกว่าอะไรฮะ
หลม
ถ้าเหลิมยาวไปเรียกข่วยก็ได้ครับ
เฮ้ย
สั้นๆ
มึงนี่เดี๋ยวต้องเอาไม้ก่อนนะ
เนี่ยใครคะเนี่ย
อยู่ไม่เฉยเลย
อันนี้ทหารเพื่อนครับเป็นเพื่อน
เพื่อนเหรอคะ
ครับ
โอ้
เป็นพระสหายครับ
นึกว่าพาหมามาเดินเล่น
ไม่ใช่
เพื่อนเหรอคะเนี่ย
ครับผมก็คือว่า
มาทำอะไรคะเนี่ย
ผมมาขอผ่านทางครับ
โอ้ยตายแล้วมาขอผ่านทาง
ครับผม
โอ้ยตายไอ้ลำพังเองอะฉันเนี่ยตัดสินใจคนเดียวไม่ได้อะฉันขอไป ปรึกษาน้องสาวก่อนได้ไหมอะเรื่องนี้มันสำคัญมาก
ลูก
เอ้า
มันก็แบบว่า
น้องที่ไหนฮะก็ไอ้นี่บอกว่าเป็นลูก
น้องสาว
ลูก
ลูก
น้องสาว
เปิดท้องดูไหม
เฮ้ย
จะบ้าไง
ทำไมอ่ะ
คนมีลูกแล้วท้องหลายทุกคนเนี่ย
รู้ได้ไง
แตกเลยแตกรายงานเลย
มันแน่ใจได้ไงอ่ะ
ไม่แน่ใจได้ไงเมียกูแตกยันหู
เอ้ย
โอ้ย
กี่คนนะเมีย
คนเดียว
ไม่ใช่ลูกมีลูกกี่คนกูถามว่ามีลูกกี่คนถึงท้องลายเนี่ยมึงมันร้อนตัว
อืม
ลูกสอง
<laughs> กูถามลูกกี่คนถึงท้องลาย
โปรโมทยังไงเรื่องลูก
เนี่ยช้อนไง
เรื่องลูกเรื่องเมียโปรโมทยัง
เครียด
ลูกเนี่ยมีลูกภูมิใจ
เอาลูกผมอ่ะ
พ่อทั้งชุมชน
ใช่ <laughs> ช่วยกัน นั่นน่ะสิ
ผมจะมาขอผ่านทางงั้นคุณไปคุยกับ
เดี๋ยว ไปปรึกษา
คนไหนนะ
คนไหนนะ
ก็คนเนี้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหฟิต
ใช่เวลามาฟิตเนสไหม
เตรียมตัวช่วยเหลิมผ่านทาง
เฮ้ย ไม่ได้
เอาผมไป
เฮ้ยมึงนี่
คือถ้าจะผ่าน
ร่วมด้วย
ฟิต
ผมต้องผมมา3คนคุณก็มา3เดี๋ยวผมขอไปคุยกับเพื่อนก่อนได้ไหม
ค่ะ อ๋อคุยกับเพื่อนเหรอคะเอ้ยได้เลยค่ะปรึกษากันเลยให้เต็มที่
ครับผม ครับเฮ้ย
สรุปแล้วผ่านได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นี่
เฮ้ย
นั่นน่ะสิ
ครีมอาสยามเลย
ทำไมวะ
2 รุม 1
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาไปช่วยกันผ่านทาง
เองฟังข้านะไม่ต้องอะไรเลย
อ่ะ
เขาบอกว่าถ้าจะผ่านทางมันต้องผ่านคน
แล้วผ่านยังไง
ไอ้ฉันก็ไม่รู้ว่าเราผ่านยังไงแต่มันต้องแบ่งให้ลงตัว
แบ่งให้ลงตัว
ผ่านคน
ชุดสีชมพูฝั่งนู้นผมขาวกับผมดำอ่ะเขาแยกผมใช่ไหม
อ่ะ ไอ้คนนั้นน่ะ
เป็นคนใช้
คนใช้
ส่วนชุดสีแดงอ่ะ
ยังไง
เป็น ลูกสาว
เอา
ลูกสาว
เป็นลูกสาว
อ๋อสีแดงเป็นลูกแล้วคนเนี้ย
คนเนี้ย เป็นแม่
แม่
ลูกให้เราเคลียร์
เอ้ยแบ่งให้ลงตัวเดี๋ยวฉันเป็นคนแบ่ง
เอาแบ่งไงกัน
คนแรกฝั่งนู้นเลยคนใช้
คนใช้
จะเป็นของใครไม่ได้
เพื่อนเอาไป
เฮ้ยมึงเอาไป มึงเลยสเปคมึงอยู่แล้ว
เอา
แล้วลูกอะ
เอาลูกเพื่อนเคลียร์ไปสิ
อ่ะงั้นเราเคลียร์เรื่องลูกแล้วแม่ล่ะ
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เฮ้ย
จะไม่เป็นไรกันเว้ย
มึงตกใจเลยวะ
เล่นดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้คนดูมาอีกพรุ่งนี้เล่นเรื่องใหม่นะฮะ
ครับเรื่องใหม่เฮ้ยเรื่องใหม่จริงๆนะครับ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องจริงนะเขาไม่ได้โกหกนะ
วิวาโอละเวงฮะ
เฮ้ย มันเรื่องใหม่พวกนี้ใหม่แน่นอนคอยดู
ไม่ใช่
มึงมานี่มาคุยกู
มืออยู่นี่
เออเออ นานจังเลยค่ะถ้าตกลงกันไม่ได้ก็มัดรวมก็โยนมาเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้เบล เจอของจริงเขาแล้ว
โยน
มันคิดว่า
โยนมาเลยค่ะ
ผมอะพอไปได้
เออ
อืม
แต่คนนี้เกรงใจเมีย
เราไม่มี
ไม่มีไม่มี
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะตั้งใจว่าจะมัดอะไรของมึงวะเนี่ย
ตกลง อ่ะ
ไม่เกี่ยวกัน
ก็เดี๋ยวไปผ่านนะฮะ
ได้แน่ สิไหมคะ ตกลงแล้ว
ตกลงครับ
<laughs> ฉันจะบอกก่อนเลยนะคะว่าการผ่านทางเนี่ยเคยเห็นพนักงานบริษัทไหมคะ
ยังไงฮะ
อ้าวพนักงานเนี่ยเวลาจะเข้าบริษัทเขาก็ต้องตอกบัตรก่อนค่ะ
โอ้โหผมไม่เคยทำงานบริษัทหรอกเล่นแต่ลิเกไม่รู้หรอกตอกยังไง
โอ้โหผ่านทางที่นี่วิธีนี่สามช่วงเวลาค่ะ
ยังไงครับ
อ่ะเช้าตอกที
อ่า
เที่ยงตอกที
อ๋อ
เย็นตอกที
อือหือ
ถ้าแถมก็คืนโอตอกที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 ค่ะ
อันเนี้ยถ้าตอกถนัดผมคงไม่ไหวผมไม่ค่อยมีแรงเดี๋ยวผมส่งน้องผมไปตอกได้ไหม
โอทีโอ ค่ะ จริงเหรอคะ โอ้
โอ้โหน้องผมนี่สุดยอด
ผมโดนไล่ออกจากโรงงานเลยฮะ
เพราะอะไรคะ
ตอกสะบัดแตกเลยฮะ
อุ๊ยจริงเหรอ
ทำงานอะไร
งานไอ้ ซีฟู้ด
แหม
อ่ะตกลง
ตอกจะแตกเลย
ไว้นี่สุดยอดจริงไปไปไปเดี๋ยวผ่านเลยฮะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมมานานแล้ว
หวั่นใจ
สุดยอดเลยฮะ
ว่าคงไม่แคล้วต้องโดนแน่แล้
ครับ
วคืนนี้
แน่นอนไปแล้วครับโชคดีนะน้อง
ข้างหลัง
ไอ้เหลิม
เดี๋ยวเจอกันไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เสด็จพี่ ไอ้เหลิม
เสด็จแม่
โอ้โหดูหน้าที่เนี่ยภูมิใจ
เริ่ม
ไปดูทางที่เขาไหนมาได้ไหมคะ
ไอ้เหลิมทำไมหน้ามันกลับมาเละขนาดนี้
เขาเลี้ยวลูกเขาเลี้ยว
แล้วปากใครอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โห เหลิมเอ้ย แลมเนี่ยจะบอกเลยนะ
โอ้โห
ว่าทางเนี่ยมันเก่าไปหน่อย ไม่ได้ถางอ่ะเอาไว้เดี๋ยวถ้าเหลิมมาวันหลังเดี๋ยวแลมจะถางให้เตียนเลย
ถ้าเธอไม่ว่างเรียกพี่เดี๋ยวพี่มาช่วยถาง
แน่
ไอ้เหลิมปากมันทำไมเลอะขนาดนั้นน่ะ
แน่
อ้าว
ถางทั้งคืนนะลูก
กูผ่านทางมา สัญชาติผู้ชายนี่เจ้าชู้ในคิ้วต่อเนี่ย
แล้วเห็ นเพื่อนไหม
มึงถามแม่ว่าได้จำกูได้ไหมในไลฟ์สดอ่ะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยเห็นขวยไหมเนี่ย
เสด็จแม่
เฮ้ยไอ้ควยอยู่ข้าง
แล้วไม่เรียกมาด้วยอ่ะ
ควย
ขวย
ไม่เห็นเลย
พี่เลี้ยงไปไหนเนี่ย
จะไปแล้วเร็ว
โอ้โห
เทพบุตร
คิ้วต่อ คิ้วต่อ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ขอบคุณ
16 ท
โอ้
ี แห่งความหลัง
เฮ้ยเสียงมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้นางหลง
ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและคมคืน
ไอ้ควย มึงอีกแล้วเหรอ
16 ทีล้มลุกคุกค
โอ้โห
โอ้โห
าน เพราะจิมนั้นมีของดีเลยจัด16 ที ที่บนเขาเลี้ยว
ยังไม่พอ น้องคอยอีกที อีกทีได้ไหมคะพี่
เดี๋ยวเขาแยกไม่ออกว่าไหนไม่จิม
โอ้ยมึงไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก
จิม
อะไร
ขา
ขา
โอ้
โอ้จิมฟังเหม็นนะ
เจ็บจิ๋มอ่ะ
จิมเจ็บ
จิ๋มเจ็บอ่ะเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดแล้ว พี่พาขึ้นเขา
เป็นเรื่องธรรมดาจิม
โอ้
ช่วยจิมด้วย
จะยกทัพข้ามเขาเลยเนี่ยไปไหนเนี่ย
ตะคริวตะคริวกินจิมตะคริวกินจิม
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ เออ
ชอบ
ช่วยสิ
ชอบดูตอนจิมเก่ง
โอ้
ไม่ต้องเดี๋ยวจิมให้
เร็วมากเลยนี่อยู่ไม่ได้นะ
แยกย้ายเถอะเพคะ
พี่ว่าแยกย้ายกันก่อนพี่ยกทัพ